สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันอังคาร พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัว เพราะว่าช่วงนี้ราคางัวก็ยังบ่ทันได้ขยับดอกพี่น้อง ยังตกต่ำคือเก่าราคางัว แต่ว่าฮ้อยเวียดก็เข้าอยู่มื้อนี้เห็นหลายอยู่ ฮ้อยเวียดเข้ามาทั้งซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกก็แล้วงัวก็มีอยู่พี่น้อง งัวหลายเติบอยู่ มาเบิ่งราคานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าราคางัวช่วงนี้มันเป็นจังได มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ละฮ้อยโทมของเจ้า ฮ้อยโฮมของเจ้า
โฮมของผมนี่ได้
แม่ลูกบ่
บ่ มันเป็นงัวเถิก
โอ้ งัวเถิกมา เล่ไผซั่นนี่
ของผมนี่ล่ะ
โอ้ แม่เล่นี่ จักบาทอะเล่นี่ แม่เล่จักบาท
16
16,000 เนาะ ราคาฮ้องมันเซิงแล้วไปนี่ เป็นแม่สาวพี่น้อง สูงเท่าใดความสูง 103 ฮอดบ่ 104 103 พี่น้อง สายเล่ งัวเล่ สายขุน ราคา 16,000 ราคานี่คุยกันได้ ราคาต่อรอง ใส่ตัวเถิกนั่น นี่บ่
แม่นเลย
สองตัวนี่เนาะ
สี่ สี่ สี่
โอ้ นี่พี่น้อง งัวเถิก เถิกน้อย ราคาเท่าไหร่งัวเถิกนี่ เออ ตัวละ 20 พุ้นบ่ ฮะ 24
คู่ คู่ คู่
สักคู่
ครับผม
โอ้ นึกว่ามันตัวละ 24 คู่หนึ่ง สองตัวนี่ 24 คือตัวละ
บ่แม่น โคมละ
โอ้ โคมละ 25 เพิ่นว่าสองตัว โคมหนึ่ง 25 นี่พี่น้อง อันนี้ 25 นี่ นี่ 25 อันนี้ก็ 25 พี่น้อง อันนี้ก็ 25 คือกัน
แม่น
ราคาเดียวกัน ถืกตัวละ 12,500 เนาะ
แม่น
ถ้าเป็นลายเป็นลายตัวพี่น้อง 12,500 พี่น้อง เป็นงัวเถิก นี่พี่น้อง สีแดง สีแดงเบิด งัวรุ่นๆ พี่น้อง ตัวละ 12,500 คู่ละ 25 ราคาต่อได้อีกอยู่ แต่ว่าแม่เล่นั่น 16,000 ราคาก็ต่อได้คือเก่าเนาะ ของพ่อโฮมพี่น้อง ฮ้อยโฮม เบอร์ติดต่อเบอร์
080
080
662
662
3717
3717 เด้อพี่น้องเด้อ นี่
ติดต่อมาเลย
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองเอา ใช่แล้วของงัวเฮา
ขายเบิดแล้วพี่
โอ้ ขายเบิดแล้วเนาะ
ขายเบิดแล้ว
บ่ ขายเบิดแต่เช้าเนาะ
ครับ ขายแต่เช้า เบิดบ่แล้ว บ่ วางความพี่บรรลุคลิปเขาอยู่
บ่ โอ้
ขายขึ้นบ่ได้ ขายลง
ขายลง
ไวเนาะ ขนาดเลย ไวกว่าเสียงครับขายลงข้างใต้
เนาะ ขายง่ายเด้อ ขายลงเนาะ
ขายง่าย ขายลง
ขายลงขายง่าย เพิ่นว่าขายขึ้นมันขายยาก ขายลงเอาเนาะ เนาะ แม่นางแม่สาวครับ แม่งามๆ นี่เนาะแม่เนาะ
แม่งามๆ เปิดไว้ 33,000
ลูก 33,000
แม่นจ้า
เพิ่นว่า 33,000 ว่าซั่น
จ้า
แม่สาวลูกบักหยัง
โอ้ย ลูกบักหยังเนาะ บักหยังล่ะ
ลูก
ก็บ่รู้จ้า
เนาะ
ลูกบักหยัง
มีพ่อ พ่อเพิ่นดีอยู่เนาะ
จ้า
สูง 135 ประมาณเนาะ ราคา 33,000 มีหลายตัวแล้วมื้อเนาะ
จ้า อีนี่เปิดไว้ 17
ตัวเหลืองนี่บ่ จ้า ตัวเหลืองนี่ 17,000 พี่น้อง
จ้า
เพิ่นว่า 17,000 ตัวนี้
จ้า
ตัวนี้เด้บาดนี้ ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็คือกันจ้า
ตัวนี้ก็ 17,000 พี่น้อง เป็นแม่นาง สูงประมาณ 133 พี่น้อง
ค่ะ
สามกว่าๆ อันนี้แม่ลูก แม่ลูกนี่ 22,000 ลูกแม่อย่างดี นี่พี่น้อง ลูกแม่เพิ่น เพิ่นว่า 22,000 นี่พี่น้อง เป็นงัวแม่ลูก ราคาต่อรองได้พี่น้อง เพิ่นว่า 22,000 แต่ว่าแม่นี่ 33,000 เนาะ แม่นางนี่พี่น้อง งามๆ นี่ เพิ่นว่า 33,000 ว่าซั่น งัวแดงๆ พี่น้อง ราคาต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
065
065
016
016
3328
3328 พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ขายแล้วบ่ห้อยอันนี้
ยังอยู่ครับ
เท่าไหร่ล่ะแม่จังซี่
18 ครับ
เพิ่นว่า 18,000 ว่าซั่น งัวเหล่ตัวแม่ เพิ่นจะได้ 18,000 โอ้ เท่าไหร่ล่ะซื้อกันนี่
31,000
31,000 เพิ่นซื้อแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ของไผของเจ้าบ่
บ่ ของพ่อทินค่ะ
โอ้ย ห้อยพินได้ขายเนาะ แม่งามๆ แม่ ห้อยพินขายแล้วพี่น้อง 31,000 ว่าซั่น โคมสาม
พี่น้อง
โคมสาม โคมสาม อันนี้ก็แม่ ตัวนั้นก็แม่ ตัวนั้นก็แม่
แม่นครับ แม่สาม
โคมสาม
แม่อีกเด้อครับพี่น้อง
แม่เบิด แม่ก็แม่มันแล้ว
แม่นมันอีโด
โคมสาม ซื้อสามได้สี่
ครับ ซื้อสามได้สี่
พี่น้อง
จะอีแม่นางก็แยกคือเขาเด้อครับพี่น้องเด้อ
เฉพาะแม่นางอันแยกไปหลายไปเลย
แยกผมเปิดไป 25 ครับ แต่ว่า
แม่นาง แม่นางเปิดไว้ 25 ครับ อันแม่ลูกนี่เด้อบัด
แม่ลูก 35 ครับ
แม่ลูก 35
แยกบ่ครับ เนาะ เป็นแบบนี้
25 กับ 35 พี่น้อง อันแม่ลูกนี่ 35 นี่ลูกเพิ่น อันมันตีรวมนี่ 60,000
60,000
ราคาฮ้อง อันรวม 60,000 ราคาฮ้อง ราคาต่อรองได้พร้อมพี่น้องเพิ่นว่า
ต่อเอาครับ
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ 60,000 สามตัวนี่
ครับผม หรือจะเอาแต่แม่นางก็แยกได้คือเก่า
แม่นางก็แยกไป 25
ครับผม ฮ้อง 25 แล้วก็ราคา
ราคาฮ้องซื่อๆ เนาะ
ยังต่อรองกันได้
เพิ่นว่าราคายัง
แต่พี่น้องจะให้ผมบ่ได้ว่าหยังนะครับ อันนี้โคมนี่ก็
โคมนี่ก็แม่ลูกคือกัน
30,000 กับพัน แต่ว่า ก็เอา
ลูกตัวผู้
ลูกผู้เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง
30,000
เริ่มดีเบิด
30,000เท่าไหร่ก็
30,000 กับ 1,500
โอ้ 31,500
ราคาเปิดครับพี่น้อง
เปิดไว้
พี่น้องเสียสักเจ็ดสักแปดก็ได้พี่น้องเสียให้แล้วผมบ่ได้ว่าอย่างเดียว
มันเป็นลูกแรกบ่
เป็นลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้ผม
โอ้เพิ่นว่าลูกตัวที่สอง
ตามความทุกอย่างเป็นจริงครับผมบ่ตัว
เพิ่นว่าลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองตัวนี้ครับ
แม่นี่สมแล้วไป
แม่เพิ่นสมแล้วได้สองรอบครับ
แม่สมนี่สองรอบแล้วเนาะ
ผมพริกแดงได้ครับ
สมพริกแดงราคาอยู่ที่
31,500 บาท
31,500 โคมสอง
เปิด ยังต่อได้ครับ
อันโคมสามนี่ 60,000
ครับผม
ราคาต่อรองได้เพิ่นว่าของห้อยทุ่ม
เปิดโทรติดต่อครับผม
0
8ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046
ครับผม
ห้อยทุ่ม
สอบถามได้ครับผม
ตั้งอันสว่าง
โทรสอบถามได้นะครับเด้อ
โทรมาถามราคาก็ได้เพิ่นว่าพี่น้อง
ก็ได้ครับเป็นบ่ซื้อกัน
ผู้ใดสนใจ
เป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วครับ
โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
แม่ลูกพี่น้องโอ้ลูกมันแม่เขาเอิ้นสีหยังอันนี้
สีม่วงหมักตาล
สีม่วงหมักตาลบ่หมักตาลหมักตาลกำลังสิแก่เนาะโอ้ลูกแม่อย่างดีลูกหยังพอเพิ่นว่าลูกสติงเล่พี่น้อง
5 เดือนกว่า
5 เดือนเนาะนี่เนาะเพิ่นว่า5 เดือน
แม่สมได้2 เดือน
แม่นี่ม่านได้2 เดือนแล้วสมหยังแม่
กับมือหนึ่ง
แม่นี่สมหยังไว้
สมโตครับ
แม่นี่สมโตไว้พี่น้องโอ้นมดีพี่น้องเต้านมดีดีดิสูงเท่าไหร่ความสูง 145เนาะเป็นงัวลูกแรกบ่ลูกที่สองสามในท้องเนาะนี่พี่น้องเป็นแม่ลูกหางยาวดีอยู่พี่น้องเนื้อหนังดีอยู่ดิแข้งขาก็ดีอยู่พี่น้องไข่ดีอยู่เนาะ
ขายแล้วครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะปอ
49,000ครับ
ราคา49,000บ่ฮอด50,000เนาะราคานี่ห้องซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าราคาห้องต่อรองได้ส่งเนาะ
ส่งในฮอดมอง
ส่งเพิ่นว่าราคานี่ส่งถึงที่ของห้อยปอเบอร์ติดต่อเบอร์
092
092
540
540
6725
6725เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยเบิ่งเนี่ยพี่น้องว่ามันถือเขาเจ้าเหมาเอาสามตัวเจ้าบาทอ่ะ
36,000ครับ
สามตัวนั่น
แม่น
ถือ36,000เหลือ12คนเขาเจ้าจูงเอาเป็นพุ่มเป็นพ่วงเขาเจ้าเคียงเนี่ยเขาเจ้าเหมาเอาบ่แล้วพี่น้องมันถือหลายเพิ่นว่า36,000ว่าซั่นไปเที่ยวเคียงเนื้อเพิ่นละเพิ่นว่าเอามาขายเพิ่นว่าได้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิโซ่อยู่เพิ่นว่านะบ่ได้โซ่ใจเนาะขายก่อนพี่น้องเหลือตัวเดียวว่าสบายจะโซ่อยู่เพิ่นว่าสิไปจะโซ่ซะก่อนว่าซั่นบ่ได้โซ่ดอก
บอกมาเรื่องโซ่โซ่เล่า
แม่นาง
คนท่านได้ว่า
พ่อยังล่ะนี่พ่อยังพ่อเพิ่น
มุ่งจัก
สร้างมาดอกตีพอมันเนาะแต่ว่ามันงามอยู่ซั่น
ตัวเลย
เนาะ
ผู้ซื้อพอทิ้น
เบิ่งเบิ่งตัวมันโลดพี่น้อง
ลูกไผกะยาเด้อมีใบหยังมากกะยากันง่วงเขาจงใจนี่บ่
เนาะ
มันว่ามันลูกงัวลาดว่าซั่น
ห้อยพิมพ์เนี่ยถึงว่างามอย่างเดียว
เกี่ยวกับใบก็
เท่าใดราคาเพิ่นนี่
เอ้ยเปิดไป 30,000 พุ่นล่ะ
30,000 เนาะราคาห้องเนาะ
เออราคาห้อง
มาขายได้บ่ฮอดดอกเนาะ
บ่แล้วเดี๋ยวจะไปขายฮอด 30,000
เพิ่นห้องไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อห้องไว้ 30,000
ขาย16 17 หมื่น
บัดขายนี่16 17เท่านั้นเด้เพิ่นว่า
หนังดีนาดี
เนาะ
เล็บดี
เรียบดีแข้งขาดีหางเขินยังน้อยก็เป็นหยัง
ขาดีอ้วนดี
เนาะ
สีดี
ราคา 30,000 ต่อได้ของพอพินเบอร์ติดต่อเบอร์
เออ
เบอร์หยังล่ะเบอร์เฮา
082
082
837
837
4195
4195แต่ว่าตัวงามเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่
ตัวมันใหญ่กว่าหมู่เนาะงามอันนี้ก็งามเหมือนคนละราคาเนาะ เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนึง ลูกเล่ลูกงามๆมันลูกอีหลีเบิ่ล่ะนี่ลูกแท้ๆมันเนาะแต่ว่าลูกเล่พี่น้องงามอยู่
ลูก
แม่
14แถมแม่มันพร้อม
โอ้ลูกนี่14
คันสิแยกแล้วก็ต้องคุยกันบ่แยก
บ่ แม่ลูกนี่จักบาทล่ะ
ห้อง14จ้ะ
โอ้14ซื้อ
เอาบ่แยกบ่แยก
แม่ลูก
มันบ่ออกมันยังหน่อยอยู่
แม่ก็ลูกสองตัวเลยนะที่
แม่ลูกเพิ่นห้องไว้
มันบ่ได้มันยังหน่อย
เพิ่นห้องไว้14,000พี่น้องเพิ่นว่าบ่แยกเด้เพิ่นว่าไปนำกันว่าซั่นอันหมู่ใหญ่ๆนี่แม่นทางเจ้าบ่นั่นแม่มีคู่เดียวนี่บ่
ตัวนั้นตัว
โอ้ของเจ้ามีคู่เดียวนี่14,000พี่น้อง
ต่อกับอ้ายตัวรถ
14,000ราคาต่อรองได้พี่น้องของชัยมงคลฟาร์มพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
090
090
3571
3571
962
962พี่น้องชัยมงคลฟาร์มผู้ใดสนใจและโทรมาพี่น้อง 14,000เพิ่นว่าแม่ลูกนี่ราคาต่อได้พี่น้องต่อมาเลยจะได้เท่าไหร่ราคามันน่ะแต่ราคาเท่าไหร่
ห้องเศร้าหา
โอ้สองตัวนี่
เมื่อยังว่าถือ
ว่ามันงัวลาดเนาะราคางัวแต่ลูก
แต่แมวนี่
ลูกผู้
มันม่านกับกันนี่
ตอนซื้อตอนนั้น 70,000แต่แม่นั่นนี่พี่น้องงัวราคา7ซื้อสมัย
ขายแยก
สมัยได้กี่ซื้อ 70,000
ลูกมันหนึ่งขาย
แต่เดี๋ยวนี้ได้ลูกแล้วจะได้เช่าหา
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกจะได้ห้องเช่าหาแต่ว่าสิลดอีกอยู่ มึงดูพี่น้องงัวราคา70,000ได้ลูกแล้วเพิ่นอยากได้เช่าหาว่าหั่นแต่ว่ายังต่อรองได้เนาะของห้อยบัว เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
824
824
6859
6859พี่น้องมันลูกจักตัวเหรอนี่
หัวรุ่นหัวง่วงก็ได้ลูกตัวเดียว
โอ้งูลูกแรกพี่น้องสูง104อยู่พี่น้อง
สี่บวก
แต่ว่าเขาเจ้าเห็นว่ามันราคาถูกเลยบ่เลี้ยงไปดีเนาะ อันเลี้ยงดีมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ดิ
มันอ้วนแล้ว
เนาะส่วนมันกินราคา70,000น่ะเนาะ
มันมาเนี่ย
โอ้ม่านมา บ้านในรถออกลูกแล้วรถ
ปล่อย
ปล่อยให้มันส้มแล้วบัด จะได้25,000พี่น้องผู้ใดเพิ่นว่ารถให้ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหาห้อยบัวพี่น้อง แม่ลูกเนาะ ลูกแม่ย่างดีตัวเนาะ
แต่ว่ามันเอื่อยกับน้องมันมาทำกันกับ
ป้ามันคือดูดนมกันซั่น
มันก็เลียดากให้กัน
บ่
อยู่กันก็เฮ็ดจังซี่
เอ้ยกับน้องบ่
บ่แม่นแม่ลูก
ป้ามันแม่ลูกบ่แม่นเพิ่นว่าพี่น้อง คล้ายๆคือแม่กับลูกแต่ว่าเจ้าของคนเพิ่นบ่อยู่บัด เพิ่นบ่ฮู้จัก บ่จักราคามันพี่น้อง เจ้าของบ่อยู่แต่ว่างัวก็เป็นแต่เลี้ยงอยู่หนังหนาดีอยู่ แต่ว่ามันแม่ลูกบ่แม่นพี่น้อง
ก็ได้กี่พันหนึ่ง ว่ามันขายสิทธิ์น้ำไหนเนี่ยบ่มีหาง
หางบ่มีเถอะบ่ ก้อยหางบ่มีซื่อๆแม่นาง งัวงามพี่น้อง พวกหางบ่ไง สูงร้อยเท่าร้อยเกือบ104เท่าไดราคามันจะได้เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้
26 26 26เพิ่นว่าราคา26,000พี่น้องราคาห้องเนาะ
แม่สาวครับ
มันสมแล้วไปนี่
ยังครับ
ยังเนาะ
แม่สาว
สูงเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่
จักบ่ได้วัดเลย
เนาะ เพิ่นว่าจะได้26 26,000พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะของห้อยยังหรือ
นี่
ห้อยเล่ เบอร์
098
098
109
109
039
6039พี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวงามพี่น้อง ขายเรา
บ่ราคาไม้นะเปิดไม้นะ เปิดไม้ เปิดไม้เปิด16
โอ้ โอ้ ไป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 จูงไปจูงไป
มันเอาจะเข้ามัน
จูงไปโอ้ยคนซื้อกันอยู่ในตลาดนี่ละ
ดื้อปานนั้นงัวบ่ได้
จูงมันยุ่มมันยั่วอยู่นี่แหละ ไปไปไปเป็นแม่ลูก สามตัว300ของไฟเลยห้อย
ของห้อยเสียง
ห้อยเสียง โอ้
เอาคือว่าเหยียบไปโอน
เพิ่นสิเอาแม่นมาส่งลูกมันบ่นี่
สามตัว
แม่มันก็แม่นบ่
แม่นว่าลูกกันตัวนึงกิน
โอ้ 300ว่าติ อันเล่นี่ไผเล่ห้อยซะนี่ ผมรู้จักเจ้าของเล่เนาะ บ่โอ้ยสูกก็เบียด ไผละแพ้
เลียนจะแพ้ข่อยแล้ว
โอ้ย
บ่เห็นบ่ขายบักเถิกไงข่อย
บ่โอ้บักเถิกไงเป็นไรหมู่บ้านเห็นหมู่บ้าน
ขายไปแล้วมา
โอ้ขายเวียดบ่
ขายเวียด
โอ้เวียดแพ้มื้อนี้เนาะชนะเวียดแขกบ้านเรา
น้องหมอนี่เดี๋ยวต้องสู้นี่ได้ดิ
เนาะจะไปย่อมเวียดเด้ บัดดีบัดดีได้หยังมา
งัว
งัวเนื้อ
ครับงัวเนื้อครับ
โอ้จักโตมาจักโต
สองตัวครับ
โอ้
แม่นาง
ตัวนี้แม่สาวเนาะ
ครับ
อันนี้ตัวเถิก
ครับ
เถิกรูปหล่อนี่พี่น้องเท่าไหร่ราคาเพิ่นบักเถิกน้อยเฮานี่
เปิดไว้13ครับ
13,000พี่น้อง
ครับ
เป็นงัวผู้งัวเนื้อเนาะ
ครับ
สายเนื้อพี่น้องงัวคุ้นเขาคุ้นได้เด้อ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ใดเนาะแม่บอกได้
ครับ
แม่นางพอหยังพอเพิ่นพอหยังพอธรรมดานี่บ่หรือพอบ้าน แม่สาวสูง120เท่าไหร่
เปิดไว้14ครับ
14,000
ครับ
ตัวนี้เนาะตัวนั้น13,000
ครับ
13,000กับ14,000พี่น้องมีสองตัวน้องเฮาเนาะ
มีสองตัวครับ
สองตัวของห้อยบุญเย็นเนาะ
ครับห้อยบุญเย็นครับ
ผู้สักข้ามเบอร์ติดต่อเบอร์
065
065
870
870
0898
0898พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ลูกคือหลายตัวแท้
มันบ่แม่นเอาไปขูดคนแซ่บเด้จะได้จะได้ให้นั่นเขาเดียว2,000หาพอมันให้2,000เดี๋ยวนี้
มันเป็นลูกแฝดบ่ลูกมันเบิดบ่
บ่
โอ้
เรือรถ
มันมานำกัน
ได้2,500บ่ได้แล้วแม่สามตัวห้อง15มองขายมีอยู่
สามตัวสามตัว15เพิ่นว่า
ซื้อทั้งสามโลดซื้อ14,000ก็ขายขาย15,000เราก็ห้องซื้อ
สามตัวนี่ห้องไว้15,000
โอ้ยมันให้หลายคนอยู่13,000เอา3,500ไปค่อยขาย
3,500ก็ขายเบิดทุกตัวสามตัวนี่
ถ้าแม่กับลูกก็เป็น13ตัวก็ได้ของฟรีตัวผู้เจ้าคนที่ซื้อไป
เนาะ
ซื้อแค่ซื้อแม่โอ้ยตัวเดียวสามตัวเมียขายกิน
บ่แม่นบ่แม่นมันบ่ได้กินนมมันเลยจอย
เจ้าที่ซื้อเขาจะได้คู่นั่นเอา12,000เด้อ
เขาจะเอาสองตัวนี่
12,000คือเก่าละ
12,000
เจ้าคู่ได้เก่ารถ
ตัวสองตัวนี่ก็12,000ซื้อสามตัวก็12,000คือเก่าก็เอาเบิดสามนั่นแล้ว
12,000
12,000สามตัวก็12,000เออจะเอาแบบไหน
สองสามตัวนี่ มันไม่ได้เนื้อดอก
สองตัวนี่ก็12,000สามตัวก็12,000แล้วว่ะ
เอาไม่ซัดตัวน้อยตัวเดียว13ไอ้เขาตัว
บ่หันซื้อเพิ่นแล้วให้12,000
ปัญหากันยังวะ2,000หาพันให้2,000 2,000อยู่นี่
เขาจะไปได้ตัวมันมาเขาจะไปเลี้ยงไว้มา จะปล่อยไว้ไม่ได้ตุนมา
แม่นเนี่ย
คนต่อรองราคากันอยู่พี่น้องงัวไทย
ใส่เลยตา
เงินเดือนเงินเดือนเอาเงินเดือนซื้อรถ
เงินเดือนซื้อรถเงินบำนาญ
ข้าราชการมันเน่าได้หำย่าน
เนาะหำย่าน
หำย่านตรงเลย
อ๋อสูงเท่าใดเราความสูง
ย่านว่ามันหำยาคู่กัน
155มันได้ยักปีแล้วนี่
โบจัก
จักสิหลายปีแล้วเนาะ
แถวประมาณแถว4หรือแถว6นี่แหละ
โอ้แขวซีมันเป็นเล่แท้บ่นี่
นี่แท้นี่
ขุนได้เลยเนาะ
คุณได้
โอ้เพิ่นว่าขุนได้ขุนมันสิว่าเป็นตันบันเนาะต้องเกินตัน
นี่มันก็900บวกลบไป
โอ้ย900บ่ต้องขุนยากเอาไปขายเพิ่นข้ามรถเอาไปเขาคิ้วแล้วขายรถเนาะ
เขาอีกได้ตันสอง
โอ้พี่น้องใส่ใหญ่ๆราคาเดี๋ยวบัดนี่
77,000
77,000ราคาเปิดพี่น้อง
ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้พี่น้องของห้อยข้างเด้อพี่น้องเด้อเล่ใหญ่เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
448
448
8172
8172พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยเพิ่นว่าส่งทั่วที่ทั่วไทยพี่น้องเพิ่นว่า
คุยราคากันได้
ราคาได้ละส่งถึงที่เลยเนาะเพิ่นตีราคาเนื้อพี่น้องเป็นงัวเนื้อได้ลูกหลายแล้วเนาะตัวละเท่าไหร่ราคาเพิ่น
ผมอยู่33,000
โอ้สองตัวนี่เนาะนี่พี่น้องเป็นงัวเนื้อเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้33,000สองตัวนี่พี่น้องราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ราคา33,000ราคาต่อรองได้เป็นงัวเนื้อพี่น้องผู้ใดสนใจและโทรมาสอบถามเอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088ครับ
088
333
333
0462ครับ
0462เนาะห้อยหยังนะเฮ้
ห้อยบอมครับ
ห้อยบอมทั้งในบ้านเฮา
ผมว่าครับ
คุมภาวะพี่น้องคุมภาวะเป็นงัวเนื้อเพิ่นว่าเลี้ยงก็ได้คือกันแหละพี่น้องเพิ่นตีราคาเนื้อสองตัวนี่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อของห้อยเน็ตพี่น้องขายไป5ตัวแล้วยัง3ตัวนี่เท่าไรละแม่นี่
แม่นี่ว่า13,700ครับ
โอ้13,700มันเคยได้ลูกเราไปนี่
ยังครับ
แม่สาวบ่นี่
ครับ
13,700
แม่น
แม่นี่เด้บัดนี่
แม่นี่16ครับ
16มันบ่หรือบ่มัน
จับอันนี้ก็ได้
เนาะตีห้องว่างไว้เนาะ
มันซื้อมายกกอบ
เพิ่นว่า16เพิ่นว่าใส่อีกตัวหนึง
พูดครับตัวนึง
โอ้แม่ตัวนี้16ด้วยพี่น้องเด้อนี่16เพิ่นว่าตัวนี้15แม่แดงน้ำงามนี่พี่น้อง15,500 แม่แดง ราคา 15,000 ราคานี่ต่อรองได้ ส่งเรียบร้อย
บ่ได้ส่งครับ
บ่ได้ส่ง เพิ่นว่าราคาตลาดของห้อยเน็ต เบอร์ติดต่อเบอร์
061 ครับ
061
051
051
0907
0907 พี่น้อง ราคานี่มาเอาเลยพี่น้อง เพิ่นว่าราคานี่ต่อได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ส่ง เพิ่นว่าราคาตลาดว่าซั่น 15 15 พี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เพิ่นว่าแม่ลูก แม่ลูก ลูกแรกอย่างดี
18,000 บ่ฮอดเช้านี่
นี่บ่ เพิ่นว่า 18,000 ว่าซั่น ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกแรก ลูกแรก แม่นี่ทันได้สมหรอกเนาะ
ยัง ยัง ยัง
เพิ่นว่าหมื่นเท่าใดก็
18,000 หนึ่ง
เพิ่นว่า 18,000 ราคานี่ส่งเนาะ
ส่ง 50 โล
เพิ่นว่าส่ง 50 โลว่าซั่น ราคาฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้ของแม่อ้อย เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
097
097
171
171
4234
4234 พี่น้อง
18,000 หนึ่งนี่แม่
18,000 แม่ลูก 18,000 พี่น้อง ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกจักตัวละตา
ลูกสาม
ลูกสาม ตัวที่สามบ่นี่ เป็นลูกแม่เนาะ โอ้ ลูกสามตัวเพิ่นว่า เท่าใดราคามัน ฮะ เต้าเท่าใดก็ราคามันแม่
เปิดไว้ 26
โอ้ 26,000 พี่น้อง
ต่อได้
ราคานี่ต่อส่ง ส่งบ่
บ่ส่ง บ่ส่ง
บ่ได้ส่ง รถบ่มี เพิ่นว่ามาเอาตลาดหรือเอาเฮือนก็ได้เนาะ
เอาเฮือน
อันโทรหารถพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ราคา 26,000 เนาะ
26,000 ต่อได้
ต่อรองเอาพี่น้อง เบอร์เด้อ มีเบอร์บ่ล่ะ ศูนย์หยัง
093
093
423
423
8652
8652 เนาะ ห้อยหยัง
ห้อยยศ
ห้อยยศ ทั้งบ้านใดบ้านเฮา
บ้านหนองกุง
บ้านหนองกุง
หนองกุงบงเหนือ
หนองกุงบงเหนือพี่น้อง ห้อยยศ ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง เพิ่นว่าบ่มีรถส่งเลย เพิ่นว่ามา เดี๋ยวเพิ่นสิจ้างรถให้พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย
ไม่ ไม่ มาเนี่ย
ไปขึ้นไป
มีไม้บ่ ไม้เที่ยงดากมี
เพิ่นได้จักตัวละมื้อนี่
ได้บ่
ได้จักตัว ฮอด 20 บ่ 20 กว่าเนาะ
จะร้อยหนึ่ง
พี่น้อง เพิ่นว่าได้ 20 แล้วดิ มันคือนอนก็มีอยู่ข้างในพุ่น มันเมื่อยบ่
ไปก่อนลุงเนาะ นี่แหละโยม
โอ้ มันนอนพี่น้อง ห้อยฟ้าว่าเอาหาง เอาส้นหางมันซั่น เอาหางขึ้นไปยังล่ะ โอ้ย มันสิขึ้นง่ายอยู่ จะดึงค่อยๆ ไป ไปละ
ไปละ ไปลูกไป
ไป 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 บอกแล้วมันดีๆ ได้ไหมล่ะเว้ยเนาะ ไปละ ขึ้นรถไป พาไปเที่ยว ไปหาผัวอยู่เมืองเวียดนามพุ่น
มึงบัดไปเก่าแม่มันก็เฮงบ่ย่างดอก ห้าตำใส่
ไปอีตำเมือง
โอ้
ไปว่าแม่มึงเนี่ย
อย่าเฮ็ดมันได้ อย่าเฮ็ดมันเด้ มันเสียนั่น มันจะบ่ไปเด้
บ่ให้มันมาถึงก่อน มาถึงท้ายรถ
ไป ไปลูกหลา ไป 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 อย่าตีมันแฮง ไปละ เว้ามันดีๆ ไปละ ไป
ไป
ไป ไป ไปละ ไป ไป มันก็บ่อยากไปไกลเนาะ
คันนี้ก็ได้นี่ คันนี้ก็ได้ ล็อกไปเลย
เออ นี่ มันจะขึ้นคันใกล้ๆ นี่
ล็อกเลย
อันเด้ มันไวไปละ เอาแม่ เลี้ยวดึงขึ้นมาบัดนี่
เออ
ปล่อยมันย่างขึ้นเองมันน่ะ มันสิขึ้นอยู่นั่น อันเด้ มันยังฮู้อยู่ โอ้ย คนไปบังคับมันซื่อๆ เว้ย เนาะ มันขึ้นง่ายๆ ไปบังคับมันเว้ย